คร
ครั
บั
บ
นะฮะนี่คือช่อง
ช่อระดานาโนคิ
ช่อระดานาโนคิสนะครับ วันนี้น้องนาโนและเพื่อนๆนะครับ จะมาเล่นเกมสตาร์เฟกกันนะครับ ก็เลยแนะนำเพื่อนใหม่ก่อนน้องนาโนครับ ชื่ออะไรกันบ้างนะครับ เริ่มต้นจาก
น้องพักขินพ่องสุวรรณ
ใครอ่ะ
น้องโนอา
โนอาอ๋อโนอาคนนี้ล่ะ
นิสาค่ะ
นิสาคนนี้
นาโน
นาโน
เกลียดมากเลย
เอออะไรนะอ๋อ
ทีเคครับ
โอเค ถ้าพร้อมแล้วรับการ์ดไปเลย โอเค ขั้นตอนแรกนะครับ แจกการ์ดกันก่อนนะครับ ใครได้การ์ดรูปเข็มฉีดยาไป
สลับกัน
ถือว่าเป็นสตาฟเฟกสามารถเอาเข็มฉีดยาไปจิ้มเพื่อนได้ แล้วเพื่อนจะสลบนะฮะแสดงว่าคนที่มีอ่าการ์ดเข็มฉีดยาในจะเป็นคนชนะนะครับอ้าวรับการ์ดไปคนละหนึ่งใบเริ่มเลยนะครับ คนละหนึ่งใบอย่าให้เพื่อนเห็นนะครับอ่ะรับไป รับไปอย่างนี้อย่าให้เพื่อนเห็นนะแอบดูด้วยแล้วเก็บการ์ดให้เรียบร้อยใส่การ์ดในกระเป๋าโอเคนะ อ่ะถือเอาไว้หลังจากนั้นรับเข็มฉีดยาไปคนละหนึ่งอันต้องบอกกันว่าเข็มฉีดยาเนี่ยจะใช้ได้เฉพาะคนที่ได้การ์ดที่เป็นรูปเข็มฉีดยาเท่านั้นคนอื่นไม่สามารถไม่สามารถเอาเข็มฉีดยาไปฉีดเพื่อนได้นะถ้าเกิดได้การ์ดธรรมดาเก็บไว้เฉยๆนะโอเครับไปรับไปแล้วยังใช้ได้เฉพาะคนที่ได้การ์ดที่มีรูปเข็มฉีดยาเท่านั้น คนอื่นถ้าไม่เป็นรูปเป็นเป็นรูปนั้นธรรมดาก็เก็บไว้เฉยๆโอเคแล้วก็มีลูกหวีดด้วย
ของผมสีขาวของผมสีขาวของผมสีดำของผมสีด
นกหวีด อ่ะ รับไปนกหวีดนกหวีด
ยก ของปันปันสีดำของปันปันสีดำ
อย่าเพิ่งเป่า อาแจกไป
การเดี๋ยวนะ ของของผมดำของผมสีฟ้า
สีอะไร ฟ้าอ่ะรับไปอ่ะต่อไป
น้ำเงิน
โอเคมันดูสีอะไรลูกเอาน้ำเงิน
ไม่ใช่สีเหลือง
สีเหลืองพร้อมยังสีดำสีไป โอเค พร้อมหรือยัง
พร้อม
ทุกคนก็ได้อุปกรณ์พร้อมแล้ว อ่ะฟังอีกรอบนึงนะ คนที่ได้การ์ดเป็นรูปเข็มฉีดยาเท่านั้น ถึงจะมีสิทธิ์จะเพิ่งเป่า
โอ้ยอย่าอย่าฉีดนะ
ถึงจะมีสิทธิ์ใช้เข็มฉีดยา
ต้องอย่างนี้นะ
ฟังฟังก่อนลูกฟังฟังก่อนลูกฟังก่อนนะ คนที่ได้รูป การ์ดเมื่อกี้ได้รูปที่เป็นเข็มฉีดยา สามารถนำเข็มฉีดยาเอาไปฉีดเพื่อนได้ แต่ถ้าเกิดคนไหนที่ได้การ์ดแล้วเป็นรูปธรรมดาไม่สามารถใช้เข็มฉีดยาได้เข้าใจไหมครับ
อะไรครับ
แล้วนกหวีดมีไว้เพื่อ เวลาเราสงสัยใครใครคือ คนที่เอาเข็มไปจิ้มเพื่อนเนี่ย สงสัยใครสามารถเป่านกหวีดปี๊ดแล้วโหวตมาร่วมโหวตกัน ว่าสงสัยใครชี้คนนั้น แล้วคนนั้นก็จะออกจากเกมไป
อย่าบอก อย่าบอก
เข้าใจไหม
ไม่ได้โป๊
โอเค ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวให้ทุกคนแยกย้ายอ่ะเดี๋ยวย้ายมาย้ายย้ายเข้ามาก่อนย้ายแหมย้าย
บอกเหรอ
ย้ายยืนฝั่งนู้นเลยย้ายครับ เข้าใจเกมไหมครับ
เกมอะไรอ่ะ
สสตาร์เฟกหันตูดทำไมลูกสตาร์เฟก
สตาร์เฟรก
โอเคเข้าใจแล้วยาย
เกมนี้นะใจอยากจะบอกว่าถ้าคนไหนมีเข็มฉีดยาเนี่ยแสดงว่ามันจะต้องเป็นอะไรวะ
โดนแล้วโดนแล้วน่ะ
ว้ายยังนะยังไม่ถึงเวลา
แต่ถ้า ถ้าเป็นในเกมโดนปุ๊บสลบเลย
แบบโดนปุ๊บต้องสลบไหนไหน
สลบอ่าถือว่าแพ้
ไหนลองทำมายายทำมานิดจับอ้า
เอาเอาโอ้โห
อ๋อ แบบนี้ใช่ไหม
สลบเลย
ปั๊บปั๊บปั๊บ
โอเค
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วทุกคนแยกย้ายทำภารกิจเอาไป
ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป่าทำไมอะลูก
สงสัย
สงสัยอะไร
สงสัยฆาตกร
เอ้า เราก็ต้องไปตามหากันต่อสิ
เรียกมา
ให้ให้เรียกมา
เมื่อสักครู่นาโนเป่านกหวีดใช่ไหมยาย
ใช่
นาโนเขาสงสัย
สงสัยว่า
ว่าเขาเห็นฆาตกรที่ได้การ์ดเข็มฉีดยา เจ้าเข็มฉีดยาไปฉีดเพื่อนใช่ไหมเขาเลยสงสัย
ว่าใครเป็นฆาตกรน่ะเหรอ
ก็เลยเป่านกหวีด
โอ้
เพราะฉะนั้นนาโนนาโนครับสงสัยใครครับ
สงสัยโนอา
โนอาอยู่ไหนโนอามานี่
โนอา
อ่า
อ่ะต้องโหวตก่อน ต้องโหวตก่อน
เดี๋ยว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 เขาสงสัยโนอาเป็นฆาตกร เพื่อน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 
ต้องโหวตส่วนมาก ต้องโหวตส่วนมาก
เพื่อนเพื่อนๆสงสัยใครเป็นฆาตกรครับ
สงสัยใครชี้
ต้องหลับตาโหวตหลับตาโหวต
โอเคเดี๋ยว
หลับตาโหวต
เพราะฉะนั้นกติกามีอยู่ว่า
คือ
หลับตา หลับตาแล้วก็ชี้ไปที่ไปที่
ชี้ เราเราต้องชี้
ไปที่คนที่ไปเราเขาสงสัยเรา
ไม่โนอาชี้ได้
อ๋อชี้ได้เหมือนกัน เอ้าทางนั้น
ชี้คนที่สงสัยอ่ะใครก็ได้
อ๋อ โอเค
ถ้าถ้าถ้าไม่สงสัยใคร
เอาเอายาย
ก็ ถ้าไม่สงสัยใครก็ไม่ชี้
ไอ้ยายสงสัยยายชี้ได้ไหมลูก
ไม่ได้
ได้
เอาทำไมยายชี้ไม่ได้อะ
ยายคนนอกยายคนนอก
เอาเหรอ
อ่ะหลับตา
เอาฟังทุกคน
ไปคุมลูกหลาน
ถ้าสงสัยใครเป็นฆาตกรนะ ชี้ได้เลย ทุกคนหลับตา เอาชี้เลยสงสัยใคร
ผมไม่สงสัยนะอาโนครับผม
โอเค โนอา
ผมไม่สงสัยเพราะเขาอาจจะคนดีก็ได้แต่แค่แบบ
ลืมตา เดี๋ยว เงียบเงียบก่อน เขาสงสัยโนอาว่าเป็นฆาตกร เพราะฉะนั้นโนอาจะต้องโชว์การ์ดแล้วว่าการ์ดของโนอาเนี่ยเป็นรูปคนธรรมดาหรือว่าเป็นเข็มฉีดยาเดี๋ยวเอาการ์ดเนี่ยมาวางไว้ที่เบาะเลยนะ
หรือเปล่า ตื่นเต้น
นับหนึ่งถึงสามวางปึ้งอย่างนี้เลยนะ
รอดูเลย
โอเคต่อไปโนอาจะ
ดู
เลย
โนอาจะโชว์การ์ดนะครับว่าการ์ดของโนอาเป็นเข็มฉีดยาหรือเปล่า
โชว์เลยดิ
ดูที่ว่าจะเป็นฆาตกรตัวจริงหรือเปล่า
ใช่
น้องโนอาจะเป็นฆาตกรหรือเปล่าหนึ่งสองสามลูก
เฮ้ย
อ้า
เฮ้ย
ถือเข็มทำไมอ่ะขอโทษขอโทษ
ไม่
เห็นไหม
ขอโทษ
เขาบอกแล้ว
ขอโทษเข็ม
ยายบอกแล้วว่าหน้าตาเขาไม่ได้เป็นฆาตกร
ไม่ใช่อะถ้าอย่างนั้นแต่ว่า แต่ว่าเพื่อนโหวตแล้วก็ต้องออกจากเกมไปก่อน
ทำอะไร
อ่า เพื่อนโหวตแล้วออกจากเกมไป
บายบาย ได้ต่อไปเอง
เหลือเดี๋ยวเหลือกี่คนเหลือห้าคน ไปทำภารกิจต่อเลย
ชอบแกล้งนะ
เฮ้ยโดนแล้ว
มาคราวนี้
เขา
มีการสงสัยใคร
สงสัยสกายไอ้สกาย
ต้องสายสกายค่ะไม่ต้อง
เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนี่
เอา
เออป้าครับป้า
มา
ตอนนี้
ไม่ต้องสงสัยนะครับ
มานี่
เขารู้กันหมดทั่วบ้านทั่วเมือง
มานี่มาใครเป่านกหวีด
สกายแน่นอน
ฮะ
สกายแน่นอน
เอาแล้วสกายสกายทำไมไม่จิ้ม ใช่ใช่เราไหมที่ได้เข็มฉีดยา
เออจิ้มแล้วจิ้มแล้วจิ้มแล้ว
ฮะ จิ้มใครอ่ะ
คามิคาเฟ่จิ้มไปแล้ว
แต่ฟังนกหวีดก่อน
อะเป่านกหวีดก่อนก็เลยไม่ทันได้
หนูเป่านกหวีดค่ะ
ก็เลยไม่ทันได้จิ้มเลย เอาใครสงสัยสกายหลับตาชี้ทางนี้ลูกหันหน้ามา
อ้าว ใครสงสัย
ไม่ต้องหลับตา
นี่ลูก
ไม่ต้องหลับตาเลย ไม่ต้องหลับตา
ใครสงสัยตะกาย
มีทุกคนเลย
ทุกคนสงสัย
โอเค
อ้าว เปิดดูที่ว่าเฉลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาทางนี้ก่อน
คิดว่าอะไรคิดว่าอะไร
ว่าตะกายเขาจะเป็นคนฆ่าใครหรือเปล่า
อ่อน
มามา
เป็นฆาตกรจริงหรือเปล่า
แก
เอ๊ะ
ฆาตกร
เอาเข็มฉีดยาวางอยู่นี่ ใช่หรือไม่ใช่ มาทางนี้ลูก
แท
เดี๋ยวก็ดิ
น
มาทางนี้ลูก
น่าเห็นละ
ชอบหันตูดให้กล้องกันนะพวกเราเนี่ย
โอ้ยอะไร
เออ
แน่
อุ้ย นี่ไงอ่ะ ยายบอกแล้วว่าหน้าตาอย่างเงี้ย มันต้องเป็นฆาตกร
เออเว้ย
ของโจร
โอ้ย
โดนจับได้แพ้เลย
โดนจับเลย
แล้วไม่ได้ฉีดใครด้วย ไม่ได้ฉีดเลย
ฉีดแล้วยัง
ฉีดไม่ทัน
ฉีดไม่ทัน
โอ้ไอ้ตายนึง
ให้ให้โอกาสเหรอ
ให้โอกาสไอ้ตายนึงอาขึ้นมา
ให้โอกาสโนอาให้โอกาสโนอาอีกตาอีกตา
เอาไปก่อนเอาจะให้หน่อยจะให้หน่อย
เอาให้
เอาทุกคนหันหลังเอาหันหลังหนึ่งสองสาม เลยได้ได้คนละหนึ่งใบ
เป็นหนึ่งใบ
คนละหนึ่งใบ
คนละหนึ่งใบ เอาเอาคนละหนึ่งใบ
โอเค แล้วก็ดูซิว่าใครจะได้เข็มฉีดยาลุ้นนะครับอย่าให้เพื่อนเห็นพร้อมหรือยัง
พร้อม
ทำภารกิจเลย
โอ้ยมานี่ลูกๆหลานๆภารกิจวันนี้เรามาอยู่กันที่ออฟฟิศตรงนี้
ทำไมมาหมดเลยอ่ะ
เอาต่างคนต่างดูจุดต่างๆ แต่ละคนเข้าไปทำมีหน้าที่ทำอะไร
ขึ้นไปข้างบนกัน ไม่เป็นไม่ได้เป็น
เอาตรงนี้ยังว่างอีกที่หนึ่งมา
มาใครก็ได้มาขึ้นข้างบนหน่อย
เออ
เพราะตรงนี้มันอยู่รวมกันเกินไป
ไปตรงอื่นบ้าง แยกย้ายขึ้นบน ชั้นสามชั้นสี่
จำไว้นะที่เขต แล้วเราไปอยู่นู่นดีกว่า
เอาพี่ตามเลยไปไปไปเลยไปเลยไปวิ่ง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 
อยากขึ้นมาข้างบนเยอะนะ
ยายตาม
ไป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 
นะฮะที่ที่ฉีดแล้วเดี๋ยวผมจะฉีดแล้วสลบอยู่ที่ถ่ายเลย
แล้ว
เอายายรถฉีดอันนี้รถฉีด
เอ้าไอ้นี่ไงนี่
รถฉีด
โดนฉีดไปแล้ว
ใครไม่รู้ใครด้วย
ไม่รู้ใครด้วย อย่างนี้เราต้องตามหาฆาตกรกันก่อน
เอาเขาเป่าโหวตกันแล้วเขาเป่าแล้วโหวตกันแล้ว
ฮะ เราลงไปดูข้างล่างก่อน
ไป
เห็นแล้วมีคนโดนเข็มฉีดยาไปแล้ว
โน
เนี่ยมา
เราจะโหวตดู
เมื่อกี้เห็นใครมีคนนอนอยู่นะ
โนอา
โนอานอนสลบอยู่
โนสารอะน่าสงสาร
แสดงว่า แสดงว่ามีสตาฟเฟกอยู่หนึ่งคนเอาเข็มไปจิ้มใช่ไหมโอ้เพราะฉะนั้นต้องโหวตละว่าเป็นใคร
ไม่ใช่ผมนะ
สงสัยใคร
อ้าวสงสัยใครมา
ไม่ใช่ผม
มา
ตาตานี้
ปันปันมา
เออเพราะฉันอยู่กับไอ้นาโน
อ่ะทุกคนหลับตาสงสัย
กูอยู่กับไอ้นาโน
ฟัง สงสัยใครที่มีเข็มฉีดยาไปฉีดเพื่อน
เอาโหวต
แล้วโหวตออกเลย
ชี้
ทำไมผมโดนโหวตอ่ะ
ชี้ เอาอ่า
กาย
สกายโดนชี้ก่อน
ผม ผมบอกเลยวันนี้คุณผิดพลาดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสกายอย่าเพิ่งสกายอย่าเพิ่งมานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พักก็แค่ออกเอาออกมาก่อนมันร้อน
มานี่ มานี่มานี่อ้าว
คุณเข้าใจผิดอย่างแรงแล้วล่ะ
เงียบปากก่อนพูดพูดยังทุกคนสงสัยใช่ไหม สงสัยสงสัย
ต้องใช้
ว่าสกายคือฆาตกร
อ้าว
เพราะฉะนั้นสกายเปิดเผยท่าแท้เอาการ์ดออกมาวางที่โต๊ะนี้
นับหนึ่งสองสาม
สองสาม ไม่ใช่
ใช่เขาเขาข้างปันปันหรือเปล่า
อ้าว
ผมบอกแล้วว่า คุณผิดพลาด วันตานี้ผมเป็นทรงสี่
เดี๋ยวไอทีเคว่าปันปันไม่ได้เป็นแล้วมาสงสัยเขาแล้วเขา อยู่จับกลุ่มกันเนี่ยนะ เข้าข้างปันปันละโหวตเลย
เอ้าชี้โหวตเลยว่าใครเป็นฆาตกรสงสัยใครหนึ่งสองสามชี้เอาแล้วเอาแล้ว
เข้าข้างปันปันทำไมอ่ะ
เอาแล้ว
เอาละเอาเอามานี่เอามานี่เอาตรงนี้เอาใหม่ตรงนี้ตรงนี้
เอาแล้วฝั่งนี้เลย
เข้าข้างปันปันทำไมอ่ะ
เอาสงสัยใครใส่มาชี้เลยชี้ยายตัดสินยาย
ได้ เอาละ ยายดูแล้วว่าอ่าเสมอกันอยู่ตอนเนี้ยเขาไม่อยากตัดสินเสมอกันสองต่อสองเอาอย่างนี้สามในหนึ่งถ้าคนไหนสามชี้ไปหาคนเดียวถือว่าต้องเป็นคนนั้นน่าสงสัยฉะนั้นแล้วหลับตาแล้วต่างคนต่างชี้ว่าจะชี้ไปที่ใครสงสัยใครปั๊บเข้าไปแล้วนั่นไง
ไอ้นั่น
เอาแล้ว ที่สงสัย
อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ
มีอยู่คนหนึ่ง
โอ้
เป็นน้องนาโนฉะนั้นเดี๋ยวให้น้องนาโนเฉลยดู
มา
อ้าว
เอาดีๆเอาใหม่
กูว่าไอ้ปันปันอะ
เอาแล้ว
ไอ้ปันปันแน่ๆเลย
เอา
ไอดีเคมันอยู่กับผมปะล่ะ
เอาแล้ว
ปันปันแน่เลย
เข้าข้างปันปัน
ใครเป็นฆาตกร
ว่าปันปัน
เอาแล้ว
เข้าข้างปันปัน
เอา
โอ้หนูตายแน่เลย
ว่าเออ
เป็นใคร
หลับตา
หลับตา
โหวตอีก
หนึ่งสองสาม
โอ้โหทีเคเข้าข้างปันปัน
เอาแล้ว
ทีเคเป็นคนบริสุทธิ์เว้ย
สรุปแล้วสองในหนึ่งคน
คือใคร
คนนี้เป็นที่น่าสงสัย นี่ เดี๋ยวจะเฉลยนับหนึ่งถึงสามว่ามีเข็มฉีดยาหรือเปล่า
เอาส่งมาให้ยายดูเลย
อ้าวส่งมาให้ยายดู ดูที่ว่าคนนี้หรือเปล่าเป็นฆาตกร
ใช่ไหม
ไม่ใช่ โอ้
อ่ะยาย
ฮะ
เนี่ยเข้าข้างงดถ่ายคลิปหน้า
คน คนที่มีเข็ม
จบ
คนที่มีเข็มฉีดยายังลอยนวลอยู่เลย
นาโนตายแล้วเหรอ
ฉะนั้นแล้วก็ยังเหลือสองคนใช่ไหม
อ่ะฮะ
ฉะนั้นสองคนเราต้องต่างคนต่างสงสัยใครหลับตาชี้กันเองแล้ว
เหลือเหลือเดี๋ยว เหลือเหลือสองคนนี่เหรอ
เออ
ไม่ถ้าเกิดเท่ากันโหวตไม่ได้ คือฆาตกรชนะเลย
เดี๋ยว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 เอาอีกเอาอะไรเนี่ย
ของใคร
ของใครตก เดี๋ยวเดี๋ยว
ของปัน
ของ
ได้
ของใครอ่ะ
ของของใครตก
อุ้ย
เหลือคนเดียวนะ
นี่หลักฐาน
เฮ้ย ของใคร ของใคร
ของใคร
เหลือคนเดียว
ของใคร
ไหนของหนูมีเปล่า มีใบนี้เปล่า
ของใคร ของปันปันไหม
เอามาดู เอามาดู เอามาดู
อ่า
ไม่มีก็เป็นของหนูอะสิ
เคมีไหม
เอามีไหม ไม่มีเอาคนนี้อะสิทางนั้นเอานี่มีไหม เอาดึงออกมาดู ถ้ามีของตัวเอง อ้าวของตัวเองอยู่ นี่ฆาตกรเว้ย
ฆาตกรชนะ
โอ้
ฆาตกรชนะ
สรุปเกมนี้ฆาตกรชนะ
โอ้ นั่นน่ะสิ
ไม่มีใครจับได้
แนบเนียนมาก
โอ้โหเก่งมากเลย
โอ
พีเค
้
เก่งไหมเก่งไหม นี่เพื่อนเขาเขามีเข็มฉีดยา แต่สามารถเอาไปจิ้มเพื่อนแล้ว
นั่นไง
ก็
ไม่มีใครรู้
ใช่
อย่างเงี้ย
ไม่มีใครรู้ว่าเขาคือ
ก็รู้
ฮะ
คนที่
อยู่ก็รู้รู้อยู่แล้วนะว่า
คนที่จิ้มเพื่อน
เอาเข็มไปจิ้มเพื่อน
มันเป็นอ่ะ
โอ้
โอเค
ก็โหวตสกายโหวตเขาเขาก็อยู่ด้วยกันกันสามคน
อ่ะ
มั่นใจอ่ะ
หันหน้าหันหน้าหากล้องหน่อยลูก
อันนะอันนะอันนะ
นาโนถามก่อน
เอาวิเคราะห์อ่ะเขาให้เขาวิเคราะห์กันเป็นยังไงนะอ่ะเอาวิเคราะห์กันอาจจะกลุ่มวิเคราะห์กันว่ายังไงนะลูก
เออ เป็นยังไง สงสัยยังไง เขาทำไมถึงแนบเนียนขนาดนี้
มีคนหนึ่งเขา
อ่ะ เป็นไง
เขาข้างไม่ได้เข้าข้างก็ก็ก็อยู่ด้วยกันตลอดตอนนั้นอยู่กันสองคน
เขาว่า
ถ้าถ้าถ้าสองคนแล้วทำไมไม่เข้าอ่ะตอนนั้นเขาอยู่กับพี่สาวพี่เคใช่ไหมใช่เขาอยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่กับปันปันเลย
แล้วตอนนั้นจะอยู่กับนาโนโหวตฉันทำไม
ใช่ไหม เราเราอยู่ด้วยกันสามคนแล้วมันอยู่ข้างล่าง
ทำไมไม่ช่วยฉันฉันอยู่กับนายแล้วบอกว่าฉันเป็นอยู่กับนาย
เราอยู่เราอยู่กับกันสองคนเขาจะไปส่งให้ทีเคดูไง
เอายัง
จะจะหมดไฟยัง
เขาก็บอกตัวเองให้ทีเครู้ว่าเขายังไม่ได้เป็นที่สามเขายังไม่ได้เป็น
ทำไมต้องโหวตฉันด้วยอะแบบเป็นทรงสืบอะเป็นทรงสืบ
เดี๋ยวเดี๋ยว อะจบสรุปแล้วนาโนฟันธงว่ามีคนเข้าข้างกันสองคนใช่ไหมเข้าข้างกับมันมันเข้าข้างใครนะ
ทีเคข้างล่างใช่ไหมว่างไหมผมอยู่กับมันสองคนใช่แต่แต่แต่เขาอยู่กับพีเคสามคนแล้วทำไมอยู่ดีสงสัยเขาเฉยสงสัยนิสา
เนี่ย เออ
อ้าว
อ๋อไม่เป็นไรดังนั้นเกมเนี้ยถือว่าปันปันชนะเพราะว่าเพื่อนๆจับไม่ได้ดังนั้นให้โอกาสอีกสักครั้งไหม
ชนะ
อ้าว
อีกสักครั้งไหม
เออ
โอเค อีกรอบแล้วกัน
อย่าเข้าข้างกันนะ
เอาทุกคนหันหลัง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 เร็วเอาย้ายย้ายกันเหมือนเดิมอีกรอบนึงรอบสามรอบสาม
เอาแจก เอาแจก
ก็ได้เราถ้าใครเป็นอะเราเราอยากเล่นบ้าง
แจก
นาโนอย่าแอบมองดิ
แจก แจก แจก
อ้าวรู้นะว่าใหญ่เพื่อนเห็นพร้อมแล้ว ไปปฏิบัติหน้าที่
ปฏิบัติหน้าที่
อายายตามให้หน่อย
ไป เหนื่อยอีกแล้วลูก
ขอให้ทุกคนเชื่อเขาผมมั่นใจว่าผม
เหนื่อยเหมือนกันลูกยายแก่แล้ว
ไปข้างล่างดีกว่า
เอาแยกย้ายทำภารกิจข้างบนมีหน้าที่ทำอะไร รีบประจำตำแหน่ง เอา
อ้าวทุกคนฟังให้ดี ตอนนี้ยังไม่มีฆาตกร เอ้ยยังไม่มีสตาฟเฟคใช้เข็มฉีดยา เหลือเวลาอีกแค่หนึ่งนาทีเท่านั้น ถ้าคนที่มีเข็มฉีดยา ยังไม่ฉีดยังไม่เอาเข็มไปจิ้มเพื่อน หมดเวลาถือว่าคนที่มีเข็มฉีดยา ชนะเลิศ สตาฟเฟคชนะเลิศ อีกหนึ่งนาทีเท่านั้นจะต้องใช้เอาไปแล้ว
เฮ้
ต้องใช้ใช้เวลาไม่นานกันไป
ย
อีกหนึ่งนาทีจิ้มเพื่อนได้เลยเอาเข็มจิ้มได้เลย เร็วหนึ่งนาทีแยกย้ายกันนะครับ อยู่ห่างๆกันไว้ห่างๆกันไว้ห่างๆกันตากล้องเหนื่อยแล้วนะครับ อ้าวใครจิ้มเนี่ยอ้าวพี่เคโดนจิ้มแล้ว มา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 โอเค โอเค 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 เข้าใจ เข้าใจ ไม่ต้องเบา มากายเหรอ
สกาย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอาแล้ว
เอางี้ทุกคนมา
บอก
ปันปันมา
เสียใจแน่นอน
ด้วยตอนที่จะ
นาโน มีโอ
โนอาครับ
โนอา
โนอา
โนอา เมื่อกี้ทีเคโดนจิ้มไปแล้วสลบเลย สงสัยใครเป็นคนเอาเข็มไปจิ้มเพื่อน เพราะว่ามีการเข็มฉีดยา หลับตาโหวตเลย
เอาโหวตเอาแล้ว
สกาย สกาย เอ้าใครเนี่ยใครยาย
เสมอ
ฮะ เสมอนี่
ไม่เสมอ
เอา
ฉันชี้คนเดียวแต่อันนี้ชี้สองคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเอามาเอามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่
เอาโหวตไป หลับตา
เอาโหวต
โหวตปึ๊บ
อันนี้ชี้นิสาอันนี้ชี้นี่
เอา
อันนี้ไม่ชี้ อัน นี่ก็ชี้เขาคนละหนึ่ง
เออ
ฮะนี่สาชี้ อันนี้ชี้ใคร
ยาย
อันนี้
ตกลงใคร
ตกลงนี่
เสมออีกเหรอ
เสมออยู่อะสิ
อ่าให้ให้ให้รอบนึง
ฮะ ให้รอบแต่ต้องหลับตานะ เอาชุลมุนก่อน
ชี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับที่กันไปกลับที่กันมาก่อน
เอ่อ
เออ มาตรงนี้ลูกมาตรงนี้ เออ พอนับหนึ่งถึงสามโหวตเลยนะหลับตาหนึ่งสองสาม
หลับตา ปึ๊บใคร
นี่สาชี้ใคร
ชี้ใคร
เอาละดูแล้วนี่ก็ยังเสมอกันอยู่
เอองั้น
เฮ้ยเดี๋ยวหน้าเราเราชี้สองคน
ถ้า
ก็สองสองเสมอกันไงสกายก็ชี้สองคน
เสมอกัน โอเคเสมอกัน
เสมอชี้สองคน
เอางี้ถ้าเสมอกันอย่างนี้ฆาตกรยังอยู่
ยังอยู่
ยังจับไม่ได้
จับไม่ได้
ไปทำภารกิจต่อเลย
ไปต่อ
ไปยายออกให้
แยกกันไปแยกกันไปไปไปสองโนอา
เป่าก่อนตายนะ
ฮะ
เป่าก่อนตาย ไม่
ถูกเข็มฉีดยา
อ่ะไปครับไป
เดี๋ยวเราไปดูต่อว่าใครเป็นฆาตกร
ไปเรียกรวม ไปเรียก
เอ๊ะมา
ไปเรียกมารวม
ทีนี้เรารวมกันรวมกันเลย
ตายแล้ว
ไปเหรอ
แค่บอกว่าเอาเก็บมาให้ให้ฆาตกรจิ้มผมแล้วเขาจะได้รู้ว่าใครเป็นฆาตกรซึ่งเขาเห็นด้วยว่าใครจิ้มผม
โอเค
โอเค เอาละ
เหลือสามคนเองเหรอ
แล้วสามคนเราจะรู้แล้วว่าใครจะเป็นฆาตกรตัวจริง เออ เอาละนับหนึ่งถึงสามแล้วหมด
อันนี้ที่สามต้องโหวต
ทำไมทำไมที่เรา
ฮะ นับหนึ่งถึงสามหมดเลยนะหนึ่งสองสาม
สายยังสายยัง
เอาละสองในหนึ่ง
นาโน
หนึ่งก็ต้องแพ้
อ่า
น้องนาโนถูกสงสัยว่าเป็นฆาตกร คนที่จิ้ม เขาด้วยเข็มฉีดยา เราจะมานับหนึ่งถึงสามแล้วเฉลย มาลุ้นดูซิว่าเขาคือฆาตกรหรือเปล่า
อย่างนี้ลูกหันหน้าหากล้องสิลูก
เออ นับหนึ่ง นับสอง นับสามเฉลย
เอาแก๊ปมา
หน้าเว
เจอแล้วเจอแล้วมา
เจอแล้วเจอฆาตกรแล้วมามาเร็วเร็วเร็ว
โอเค โดนจับก็คือ
นี่
ก็คือน้องนาโนนี่เอง เจ้าของช่องเลย
นี่
ถือเอาไว้
เจ้าของช่องเป็นฆาตกร
แต่แต่แต่เป่าก่อนนาโนฆ่านะคะแต่ไม่มีใครได้ยิน
เป็นการเสียสละที่มีประโยชน์มากต่อหน้าต่อตา
อ้าวเหรอ
เออใช่
ตาย
อ้าวสรุปมาสรุปมา
สรุปสรุป
ยายเรียกมา
เอามามา
ก็จบกันกับเกมนี้ สตาฟเฟคก็เล่นกันทั้งหมด 3 รอบเลย
สามรอบเลย
รอบแรกก็ใครใครใครจิ้มใครก่อนนะ
รอบแรกใครจิ้มใคร
รอบแรกก็เป็นไอ้ปันปัน
ปันปัน
ปันปันปันจิ้มใครฮะ
ผมจริงรอบสอง
รอบสองรอบแรกใครนะ
รอบสองรอบแรกนี่นี่นี่
อ๋อรอบแรก
นี่
แล้วรอบสกายสกายอะรอบแรกสกายรอบสองก็ปัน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 จิ้มใครโนอาเราจิ้มใคร
สกาย
ไม่ได้จิ้ม
นาโน นาโนแต่ไม่ทัน
เอาไม่ทัน รอบสามก็นาโนจิ้มใคร
No R T K สกาย
โอ้โห
โอ้โห
ต่อเนื่องเลย จิ้ม
สองสองคนเลย
จิ้มต่อเนื่องเลย
นี่ฆาตกรต่อเนื่องอะดิ โอ
เอ่อ
เป็นการ
เดี๋ยวฆาตกรนี่ รู้ไหมหนูหนูฆาตกรนี่เขาแปลว่าอะไรลูก
ยายไม่ไม่ให้เรียกฆาตกร
เขาเรียกอะไร
เขาเรียกว่าเป็นสตาฟเฟกนักเรียนปลอมตัวเข้ามา
โอ้
แล้วก็เอาเข็มมาจิ้มเพื่อน
โอ้
ไม่ใช่ฆาตกร
ถ้าเรียกฆาตกรไม่ได้
ใช่แค่เอาเข็มจิ้มเพื่อน
เอาเข็มจิ้มเพื่อน
ให้เพื่อนสลบ
ให้เพื่อนตลก
ก็ชนะเลย
เออ
เอ้าเกมนี้น้องนาโนก็เป็นสตาฟเฟกสตาฟเฟกเกมในรอบที่ 3
ค่ะ
ครับก็เกมนี้ก็ก็ถือว่าเป็นเกมสนุกสนานกัน
ใช่
ของเด็กๆเป็นการฝึกทักษะ
ค่ะ
ในการเอาตัวรอด
มีน้ำไหม
ใน
คือ
ในการเอาตัวรอด
ถ้า ถ้าเป็นสมัย
ทักษะในการ
โบราณเก่าๆเนี่ย ถ้ามีการเรียนเขาเรียกว่าเข้าค่ายลูกเสือ
เออ
ก็จะทำกิจกรรมคล้ายๆอย่างนี้
ฝึกให้เป็นคนช่างสังเกต
เออ
มีรอบข้างมีอะไรผิดปกติไหม
ใช่
ทุกวันนี้ต้องระวัง
ใช่
ต้องเป็นคนช่างสังเกตนะ
แล้วก็ตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองได้
ต้องต้อง ใช่เอาตัวให้รู้จักการเอาตัวรอดด้วย
ใช่
กับเกมนี้เอ้าไป
ก็ ถือว่าเกมนี้ประสบผลสำเร็จ
ตาหน้าอีกไหม
แล้วก็
ไม่ไม่สำเร็จ
อ้าว
ทำให้ได้ฆาตกร
เอาน้ำหายไปไหน
หรือคนที่เอาเข็มฉีดยาเขาได้ถึงต่อเนื่องสองรอบเลย
โอเค
ก็ถือว่าน้องนาโนนี่ไม่ธรรมดาแหละ
โอเค
นะ
อ้าว โอเค เกมนี้ก็จบลงแล้ว
จบแล้ว
ขอบคุณทุกคนที่ดูนะฮะวันนี้ขอบคุณเจ้าของช่องก็คือน้องนาโน อ่ะ อ่ะน้องนาโนอ่ะเพื่อนๆไปอยู่รวมรวมกลุ่มกันลูก
มามาตรงนี้เออ
ยายช่วยจับนิดนึงยายช่วยจับนิดนึง
อ่ามาลูกมานี่เอออยู่ใกล้ๆกันลูกจะได้เห็นหน้าตา
อ่ะ อ่ะลาก่อน อ่ะนาโนฝากช่องหน่อยลูก
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง CHOLADA NANO คิดด้วยนะครับ
จ้า และก็จะพบกับน้องนาโนพบกับความน่ารักของลูกๆหลานๆของยายเดี่ยวดาราฉาย
คลิปหน้า
คลิปหน้า
วันนี้ลาไปก่อน
วันนี้ไปก่อนเนาะ
ใช่
ไปแล้วนะจ๊ะ
สวัสดีคร
อ้าวสวัสดีจ้า
ับ